มื้อนี้จะพาไปกินหมี่น้ำตก และหมี่ต้มยำแซ่บๆรสชาติอาจจะบ่ถึงขั้นว้าว แต่กะกล้าเว้าได้เลยว่ารสชาติดีได้เรื่อง และฮ้านเพิ่นก็มีให้เลือกทั้งเส้นหมี่และเส้นเฝอ ได้ยินเจ้าของฮ้านบอกว่าเป็นสูตรโบราณ แอดเองก็ลืมถามร้านจอดรถหรือร้านจอดยนต์มาเว้าถึงเรื่องหมี่ก็มีทั้งเกี๊ยวและก็หมูใส่มาให้ตามที่เห็น มีผักกับกับแจ่วสุกี้ให้แต่ที่ถูกใจเจ้สุดๆและก็แม่นผักดอง กินกับหมี่กับเฝอละเข้ากันเข้ากัน มันช่วยให้รสชาติแซ่บนัวขึ้น มีผู้ใดมากินคือเจ้อยู่บ่คอมเมนต์มาบอกกันเนี่ยเด้อหรือว่าฮู้จักฮ้านดีฮ้านเด็ดฮ้านแซ่บก็แนะนำเข้ามา เดี๋ยวพวกเขาจะตามไปลอง แต่ก็ยอมรับนะว่ามีฮ้านนี่แซ่บอีหลีถึงจะบ่ได้เข้มข้นอะแท้อะว่า แต่ก็จัดอยู่ในระดับที่ใส่ได้ โดยเฉพาะมีต้มยำด้วยนี้ รสชาติส้มนัวแบบพอดีบ่จี๊ดจ๊าดจนเกินไป ถ้าถามว่าแซ่บขนาดใด อันนี้แอดก็ตอบบ่ได้ แต่ส่วนตัวของพวกเขาจัดว่าอยู่ในระดับที่พอดีใส่ได้ กินมีอิ่มแล้วก็ปิดท้ายด้วยโรตีหวานๆจากฮ้านโรตีไส้แตกฮ้านจะอยู่ตรงกันข้ามกับฮ้านที่พวกเขานั่งกินเลย อยู่บ่อนนี้จะเป็นร้านอาหาร อยู่บ้านสว่างตรงกันข้ามกับโฮงกะยาสินมีของกินให้เลือกซิมหลากหลายฮ้านจะเริ่มเปิดตั้งแต่ห้าโมงแลงจนฮอดสามโมงเช้าหรือบางฮ้านอาจจะเปิดจนซอดแจ้งเลิกเวียกเลิกงานยามแลงหรือว่าหาก็ออกจากเทคจากบาร์แล้วซอกหาของกินก็อย่าลืมพากันแวะมาบอนนี้เด้อสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์แล้วคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพวกเฮาแน่